เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยก็มองว่าตัว S50 S15 หรือว่า สัญญาฟิวเจอร์ของตัว Set 50 ที่จะหมดอายุในเดือนมีนาคมนี้นะคะ แม้ว่าจะกำลังจะหมดอายุในวันจันทร์หน้านะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถเข้าเก็งกำไรได้นะคะ เมื่อวานปิดลบไปประมาณ ปิดไปอยู่ที่ระดับ 1,004 จุดนะคะ.10 จุดนะคะ โดย basis เนี่ยปรับแคบลงมาอยู่ที่ระดับลบ 1.93 จุดนะคะ ก็ใกล้ระดับทางทฤษฎี แล้วก็ มองว่าน่าจะขยับแคบลงไปอีกเข้าใกล้ระดับ0จุดนะคะ ในช่วงที่ใกล้จะหมดอายุสัญญาพร้อมกับการ rollover ที่ มีเข้ามาหนาแน่นมากขึ้นนะคะ จากซีรีส์ S ไปซีรีส์ M นะคะ โดยถ้าสังเกตดูเนี่ย ก็ยังมีการ rollover เข้าไปสลับทั้งในฝั่ง long แล้วก็ short นะคะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ ส่งผลให้ตัว S50 S15 อาจจะยังขยับไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ ในช่วงที่ยังรอปัจจัยที่จะเข้ามาผลักดันใหม่ๆนะคะ แม้ว่านักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันเนี่ยขายสุทธิออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่2นะคะในส่วนของฟิวเจอร์พร้อมๆกัน แต่ว่าถ้ามองในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยก็ยังถือว่า แรงซื้อขายเนี่ยยังมีออกมาไม่มากนะคะ อยู่ลักษณะ trade นะคะก็เป็นการซื้อขายในระดับที่ต่ำกว่าสุทธิต่ำกว่าพันสัญญานะคะ วันนี้เองเนี่ยยังต้องจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในส่วนของจีนยุโรปแล้วก็สหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขในภาคการผลิตนะคะที่จะท้อนในเรื่องของอุปสงค์ ของตลาดโลกนะคะแม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยกลับมาเป็นบวกต่อหุ้นพลังงานนะคะแต่ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีก็อาจจะทำให้ตลาดยังมีความผันผวนจากความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโลกแม้ว่าเฟดเองเนี่ยยังคงไม่ ส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ตลาดหุ้น สหรัฐเองเนี่ยอาจจะยังมีความผันผวนอยู่บ้างมีการย่อตัวกลับลงมา เนื่องจากว่าก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนถึงกรอบเวลาที่เฟดจะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะน่าจะมีความผันผวนตามตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ส่วนในฝั่งยุโรปเองเนี่ยยังเผชิญแรงกดดันจากการเจรจาเรื่องแผนปฏิรูปกรีซที่ยังไม่จบสิ้นนะคะแต่ว่า ก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะมีความช่วยเหลือจากทาง กลุ่ม ECB เองนะคะรวมถึงในส่วนของ IMF ให้แก่ในส่วนของกรีซนะคะในช่วงที่ใกล้จะครบ อายุในส่วนของการกำหนดชำระหนี้นะคะก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัว S50 S15 น่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบ 1,000 ถึง 1,010 จุดนะคะก็ แนะนำให้เข้าเปิดลอง S50 S15 ที่ระดับ 1,004 จุดนะคะ แนะนำว่าหลังจากที่เปิดสถานะไว้ที่ระดับ 1,004 จุดนะคะเราทำกำไรที่ 1,010 จุดนะคะตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 1,000 จุดลงมานะคะส่วน Single Stock Future เนี่ยInTouch H15 เมื่อวานปิดลบไป 0.75 บาทนะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ 80.50 บาท แต่ถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคนะคะเครื่องมือ MACD ยังให้ค่าสัญญาณบวกมองเป็นเพียงการพักตัวในระยะสั้นนะคะยังลุ้นในทางขึ้นอยู่ก็ สถานะรองที่เปิดไว้ที่ระดับ 80.41 นะคะรองทำกำไร 82.50 แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 79.50 บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ